ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ณ เวลานี้มีโอกาส ได้นำคำสอนของพระตถาคตมาเผยแผ่ พร้อมชี้แนะ ตามธรรมที่ควรเป็น ตามเหตุตามผลให้เป็นที่เข้าใจกันยิ่งขึ้น ข้อธรรมที่จะนำมากล่าววันนี้มีชื่อว่า เพราะมีสิ่งที่ไม่ตาย สิ่งที่ตายจึงมีทางออก พระองค์ทรงตรัสบอกสอนไว้ดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สิ่งซึ่งมิได้เกิด มิได้เป็น มิได้ถูกอะไรทำ มิได้ถูกอะไรปรุง นั้นมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าหากว่า สิ่งที่มิได้เกิด มิได้เป็น มิได้ถูกอะไรทำ มิได้ถูกอะไรปรุง จักไม่มีอยู่แล้วไซร้ การรอดออกไปได้สำหรับสิ่งที่เกิดที่เป็น ที่ถูกอะไรทำ ที่ถูกอะไรปรุง ก็จักไม่ปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่มีสิ่ง ซึ่งมิได้เกิด มิได้เป็น มิได้ถูกอะไรทำ มิได้ถูกอะไรปรุง นั่นเอง การรอดออกไปได้สำหรับสิ่งที่เกิด ที่เป็น ที่ถูกอะไรทำ ที่ถูกอะไรปรุง จึงปรากฏอยู่ ใครๆไม่ควรเพลิดเพลินต่อสิ่งที่เกิดแล้ว เป็นแล้ว เกิดขึ้นพร้อมแล้ว อันปัจจัยกระทำแล้ว อันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว ไม่ยั่งยืน ปรุงแต่งเพื่อชราและมรณะ เป็นรังโรค เป็นของผุพัง มีอาหารและตัณหา เป็นแดนเกิด ส่วนการออกไปเสียได้จากสิ่งนั้น เป็นธรรมชาติอันสงบ ไม่เป็นวิสัยแห่งความตรึก เป็นของยั่งยืน ไม่เกิด ไม่เกิดขึ้นพร้อม ไม่มีโศก ปราศจากธุลี เป็นที่ควรไปถึง เป็นที่ดับแห่งสิ่งซึ่ง ที่มีความทุกข์เป็นธรรมดา เป็นความเข้าไปสงบ ระงับ แห่งสังขาร เป็นสุขดังนี้ จากพระสูตรนี้พอสรุปให้เป็นที่เข้าใจถึงหัวข้อที่กล่าวมาข้างต้นว่า เพราะมีสิ่งที่ไม่ตาย สิ่งที่ตายจึงมีทางออก คือ เพราะมีอสังคตธรรม สังคตธรรม จึงมีทางออก เพราะมีความสิ้นทุกข์ ทุกข์จึงมีทางออก เพราะนิพพานมี การออกจากวัฏฏะจึงมี ดังกฎธรรมชาติที่มีชื่อว่า อิทัปปัจจยตา เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นของสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป สาธุค่ะ สำหรับ Channel ของศิษย์อตุโลบอกธรรมะนี้ ฝากท่านผู้ฟังที่สนใจในธรรมะนี้ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อได้เห็นคลิปนี้ได้ทันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ